ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องสตอรี่สายลุยครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับน้องปลาไหล มาเบิ่งนานากัน ตกปลาครับช่วงนี้ ต้องมาถามบ้างครับ ว่าได้บ่ ชมภาพสวยๆครับ
นี่เหรอ
ภาพบรรยากาศครับ อยู่เบื้องหน้ากันไว้ล่ะ หมันมาเนาะครับมื้อนี้
เงียบดีคัก
โอ้ยเงียบไปแล้วครับ มื้อนี้ก็เงียบเงียบครับมื้อนี้ อากาศ ตอนเช้าครับริมอ่างหนองปลาไหล นั่งเงียบกันเป็นสายเลยครับมื้อนี้ <laughs> นั่งเงียบกันเป็นสายเลย โอ้มันครับโอ้มันมื้อนี้ เลยทีเดียวครับ สุดสายครับมื้อนี้สุดสายนั่งเงียบ
ลืมใส่ตะกั่วไหม
บรรยากาศครับบรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆครับ
เละเลยใช่ไหม กลัวหลับมันร่อน
บรรยากาศตอนเช้ามาฝากครับพี่น้อง ริมอ่างครับริมอ่าง เพิ่งมาครับ
ครับผมเพิ่งมา
เพิ่งมาครับตอนเช้า วันอาทิตย์สดใสครับมื้อนี้ นี่ครับภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับริมอ่างหนองปลาไหลครับ วิวดีครับ อากาศดีครับตอนเช้า บรรยากาศครับ ริมอ่าง มีแพขึ้นมาบ่น้อครับวันนี้ มีแพขึ้นมาเดี๋ยวมีกุ้งมีปลาเดี๋ยวไทยเบื้องนะครับพี่น้อง รับชมตอนต่อไปเลยครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ บรรยากาศดีครับใกล้ก็เริ่ม ออกหากินนะครับ อยู่ริมอ่างครับนี่ บรรยากาศดีครับ คนกลับก็กลับนะครับ เล่นขากันครับ บรรยากาศดีบรรยากาศ ได้ปะครับ ก็ได้ครับนี่ มาเบิ่งกุ้งครับมัน
ครับ เนี่ยต้องมาดูทางนี้ลูก นี่
นี่ครับ หามาแล้วก็สีมาใส่ไว้จังซี่แหละครับกุ้ง
ครับแล้วมาใส่ไว้อย่างเงี้ยแล้วก็คัด เอาปลาออกเนี่ยแล้วก็เอาให้เด็ก
อ๋อนี่ครับ ต้องมาขัดก่อนนะครับ
ครับ
ขัดเพื่อเอาปลา
เนี่ยปลานี้สามารถเอาไว้ใช้ได้แล้วแต่เราจะไปผลิตอะไรได้ ไปดัดแปลงเป็นอาหารอะไรก็ได้แต่ยายเอาไปทำปลาหวานบ้างตากแห้งบ้าง
อ๋อ
<coughs> เอาไปโคราช
อ๋อ
แล้วก็ใส่กระปุก
นี่นะครับ เอาไปเฮ็ดปลาหวานก็ได้นะครับ
ครับแล้วก็ทำปลาจอม
อ๋อทำปลาจ้อมก็ได้ด้วยครับพี่น้องเด้อ
ทำ กาฬสินธุ์เขาทำเป็นปลาร้าผลิตขายต้ม เนี่ยของยายก็ทำไว้4
อ๋อ
ปีได้4 ปีแล้วเนี่ย4 ถัง ก็เอาไว้กินเองเพราะว่าเราต้องการความสะอาดเน้นเรื่องความสะอาดมาก มีครับ
นี่ครับ เช้าๆก็จะมีคนมาซื้อนะครับนี่ครับ
ซื้อทั้งวันทั้งคืนค่ะ
อ๋อทางวันเลยเลยครับเด้อ
ยายไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เบิ้งกุ้งครับเบิ้งกุ้งพี่น้องโอ้เป็นตอนซ่อนครับครับ
ลงเฟซให้หน่อยกุ้งครูนาง
ได้ครับได้
<laughs> กุ้งครูนางมาได้เลยที่อ่างหนองปลาไหลมีเจ้าเดียวด้วย
ครับ นี่ครับฟังไว้นะครับเด้อผู้ใดอยู่แถวปลวกแดงก็
กุ้งเต้น ถ้าจะกิ
มา ติดต่อซื้อได้ครับ
นก็มาได้เลยค่ะ
ครับผม
ถ้าจะกินให้ปริมาณเยอะกว่าถ้าตีเบ็ดเด็กเขาจะรู้ถ้าตีเบ็ดยายไม่ต้องเอาไปเยอะเดี๋ยวผมเอามาเอาไปกินก็จะ
อ๋อ
พวกแพก็2 รอบเช้าเย็น
นี่นะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนูจะกินก็มาเอาได้เลยนะคะ
<laughs> ครับผมทำลง YouTube ครับ ติดตามได้ครับนี่ครับ
<laughs> อ๋อ
มันหาหมายอยู่เนี่ย
ผมมาซื้อครับมาซื้อมาหาไม้อ๋อมาซื้อกุ้งไปตก
เออ
ปลาอ๋อครับนี่ครับ
ก็ยังบอก ลูกเขาอยู่เนี่ยไม่ได้นอนเนี่ยทั้งห้องน้ำก็ต้องทำความสะอาด
เนี่ย นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งกุ้งครับ พุ่นเต้นอยู่พุ่นพี่น้องเป็นตะมันครับ
เอา20 บาทได้ยาย
นี่ครับ
ครับ
คนที่มาตกปลาก็ มาซื้อไปตกปลานะครับคนที่มาซื้อไปกินก็มีครับผม เบิ่งไว้พี่น้อง นี่ครับวิถีชีวิตบ้านๆครับหากิน
มีคนเดียวนี่
ริมอ่าง
ยายตรงนี้เขาตกได้ตรงมุมนี้ตกได้ไหมนี่
แหละของ ได้หมดเลยเนี่ยเมื่อวานก็ได้ไปประมาณ7
นะครับบรรยากาศครับ
โลอ่ะถามคนนี้อ่ะ
ตรงนี้ไหม
ได้ประมาณ7 โลอ่ะถามที
นี่ครับเจ้าของเพื่อนครับ ติดต่อได้เลยเด้อครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้กุ้งไปกินอยากกุ้งไปตกปลาก็มีครับ
อ๋อหนูจะเอาไปกินก็บอกยายนะคะ
ครับผม
อยู่นี่ครับ
แหลมตรงนี้ ตกได้ป่ะยาย
ยายอยู่นี่แล้วครับมาเลย
นี่ครับพี่น้อง
ฮะตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับเอารถลงมาเลยหนูยายอยู่นี่แล้วลูก
บรรยากาศดีๆครับริมอ่างหนองปลาไหลพี่น้อง
นี่ไงตักแล้วไง
นี่แหละครับ ป้าเพิ่งกระตักแล้วนะครับ บรรยากาศ ดีๆครับ ทุลักทุเลเล็กน้อยครับหมองยาง โอ้ยเพื่อ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ ริมอ่างหนองปลาไหลครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ อากาศดีครับพี่น้องเอ้ยหมันบ่ครับ นี่ครับเงียกุ้ง
ลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่งคนว่า
สอนเอานี่นะครับ
นี่นะครับ เงียหนาดินนะครับตี กอกุ้งครับนางเขียนฟุกไปท่านว่า <laughs>
ได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วนี่แหละครับได้กุ้งเงี้ยกุ้งครับมื้อนี้
เออ เอากุ้งแลกปลา
เอากุ้งโอ้ยกุ้งแลกปลาครับมื้อนี้ นี่แหละครับบรรยากาศตอนเช้าก็ยังมีคนมาซื้อเรื่อยๆครับ ขายกุ้งขายเบิดมือครับอยู่นี่
ไม่ได้หยุดเลย
ขายเบิดมือครับ ติดต่อได้เด้อครับเด้ออยู่หม่องฟัง คู่ไม้นี่แหละครับ ฟังขุดอยู่ข้าง
สนามบาส
ตรงสนามบ้านนี่ครับ ติดต่อได้เลยบ้านก็อยู่นี่แหละครับนี่นะครับ ตัวนี้มาซื้อไปตกปลานะครับเนาะ
ถ้าเขาเรียกยายนางรู้จักหมดแหละบ้านหนองคูนางรู้จักหมด
ติดต่อยายนางเลยนะครับเด้อหม่องสนามบัด ผู้ใดมาน้องปลาไหลก็อย่าลืมนะครับเด้อซื้อกุ้ง ขายเบิดมือครับอยู่นี่ มีตัวงามครับกุ้ง นะครับการลงเบ็ดบรรยากาศเช้าๆครับ อ่างน้องปลาไหล
นี่
นี่ครับ ผมใส่ถุง ไอ้อันซี่นะครับนี่มีตัวงามครับพี่น้องผู้ใดอยากซื้อไปกินก็มาซื้อได้ครับตอนเช้า
ครับ
ตอนเช้าครับนี่นะครับ
หนูเอาไปกินไหมเดี๋ยวยายใส่ถุงให้ไป
ทุกเช้า ไม่เป็นไรครับ
อย่าว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจนะคะ
<laughs> ครับผมนี่ครับ
เราใส่ถุงไปกินลูก คน
ได้เช้าแล้วเท่าไหร่ครับนี่เช้าหนึ่ง ต่อวัน
ก็ต่อวันประมาณ1,000 กว่า 2,000เพราะว่ามีแพรด้วย
โอ้นี่แหละครับ 1,000 กว่า 2,000ครับพี่น้อง
แพรด้วยค่ะ
ต่อเช้าต่อมือครับ แค่เพิ่นก็มาซื้อน้ำครับคน ที่สิลงแพก็มาสั่
มีแพร
งกับป้านะครับเนาะ
จ้ะ
มาสั่งกับป้าไปติดต่อได้เลยเด้อครับเด้อผู้มา ตกปลาหนองปลาไหลครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้า นะครับ
เดี๋ยวให้ไปกินนะครับ
อ๋อขอบคุณครับนี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าครับหนองปลาไหล บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีครับ
ดีลูก มีความสุข
ป้าบอกว่าเช้าแล้ว
มีความสุขตอนแก่นะ
นั่นมีความสุขตอนแก่ครับพี่น้องฟังไว้เด้อครับเด้อผู้เกษียณงานแล้วก็ฟังไว้ นี่นะครับขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ
ครับมีความสุขนะลูกนะ
ครับผมป้าก็มีความสุขมากครับผมั
คร บ
นี่นะครับของฝากครับคนไทยไม่เลี้ยงน้ำใจครับพี่น้อง นี่นะครับป้าเพิ่นเก่ากุ้งไห้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆทางป้าซื้อยังก็ครับ
ชื่อยายนางจ้าหรือไม่
ยายนางนะครับเด้อ
ก็ครูนาง
ยายนางก็ได้ผู้นางก็ได้นะครับเด้อผู้ใดมาตกปลาฟังสนามบาสครับติดต่อซื้อกุ้งได้นะครับนะ กุ้งมีขายเบิดมือครับตั้งแต่เช้าเท่าค่ำได้ก็นี่แหละพี่น้องหากุ้งซื้อได้ มือละพันมือละพันกว่าครับผม ฝากไว้นำเด้อครับช่อง YouTube ชอบคลิปแบบลุยๆครับสายลุยสายห้าครับผม สตอรี่สายลุยครับ มื้อนี้ก็มาหาเก็บภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ นี่นะครับตอนเช้าๆนั่นพี่น้องนี่แหละครับ นั่น โอ้ยเพิ่นอยากออก YouTube เบิ่งตาตรวจพี่น้องเอ้ย